งมาสอบใบขับขี่นะคะ มาต่ออายุใบขับขี่รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ เจ้าหน้าที่ยังไม่มาเลย เจ้าหน้าที่มา9:30ค่ะ ตอนนี้เราก็รอ ตอนนี้ยังว่างอยู่เลย เนี่ยค่ะ ยังไม่มีรถมาสักคันเลย เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนเจ้าหน้าที่มาแล้ว เจ้าหน้าที่มาประมาณ9:30ตอนนี้9:10ค่ะ อีก20นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีรถที่มาต่อภาษีค่ะ รถที่ต่อภาษี รถเข้าออกเรื่อยๆค่ะ แม่แดงก็รอต่อใบขับขี่ ก็คือเราขาดอายุอ่ะ3 ปีแล้ว ตั้งแต่โควิดเนาะ เราก็ไม่ได้มาต่อสักที ทีเนี้ยก็เลยได้อบรมใหม่ ทำข้อสอบข้อเขียนใหม่ แล้วก็สอบขับปฏิบัติใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ทำใหม่หมดเลย แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเราอบรมออนไลน์ได้ค่ะ ถ้าต่ออายุเราจะอบรมออนไลน์ได้ แต่ถ้าคนที่เพิ่งทำใหม่เป็นใบชั่วคราวที่ยังไม่เคยทำก็จะต้องมาอบรมที่สำนักขนส่ง สำนักงานขนส่งเท่านั้น ก็ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้ อบรมออนไลน์นี่เฉพาะคนที่ต่ออายุค่ะ คนที่ขาดอายุไปไม่ถึง1ปีหรือเกิน3ปีก็สามารถอบรมทางออนไลน์ได้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีตอนที่เราทำการขับ <laughs> โอเคค่ะ